ได้ไงอ่ะมากินแล้วไม่มีตังค์จ่ายแล้วจะมากินทำไมเป็นเด็กเป็นเล็ก หัดโกหก ฮะ พ่อแม่อยู่ที่ไหนลูกเต้าเหล่าใคร จ่ายเงินมาซะดีๆเลย150เนี่ยค่าคุกกะปิ
ป้าคะหนูขอโทษนะคะพอดีว่าหนูเพิ่งเห็นนะคะว่าในกระเป๋าหนูมันก็ไม่มีตังค์แล้วหนูก็ลืมเอาโทรศัพท์มาด้วยอะค่ะ
ไม่ต้องมามุกนี้เลยฉันเจอมาเยอะแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นเด็กแล้วจะสงสารนะฮะ ฮะไปเลยพ่อแม่อยู่ที่ไหนไปตามมาไม่งั้นจะโทรเรียกตำรวจเลย
โอ้ยเดี๋ยวนี้ แย่ว่ะเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้กันหมดว่ะ
เออเดี๋ยวนี้สังคมเป็นอะไรกันหมดวะเนี่ยมาขอกินฟรีกันแบบเนี้ย
เยอะแยะเลยเดี๋ยวนี้ทำกันออกมาหลายเรื่องแล้ว
พฤติกรรมเลียนแบบแล้วเรื่องของเขาเหอะช่างเอาว่าเรื่องของมึงเหอะ
เออ
เออ บริษัทมึงเป็นไงบ้างวะ
ไม่ค่อยดีว่ะแย่ตอนนี้มีบ้านขายบ้านขายรถไปหมดแล้วเนี่ย
ขนาดนั้นเลยวะ
เออยังไม่พอจ่ายเลย นี่ว่าจะขอผัดผ่อนจ่ายเขาไปก่อนอ่ะ กะว่าจะขอรอเซ็นสัญญาโปรเจกต์ใหม่ก่อนก็น่าจะดีขึ้น
ไม่ได้รอไม่ได้
มันจะไม่ได้ได้ยังไง ก็ในเมื่อแบบตกลงกับเขาไว้ก่อนแล้วยังไงเขาก็ให้เซ็นเออ
จำเบอร์โทรศัพท์พ่อเธอได้ไหมฮะถ้าจำได้นี่โทรเลยฮะนี่เบอร์อะไรโทรเลย
หนูจำไม่ได้อะค่ะ
ทำไมถึงจะจำไม่ได้เป็นลูกภาษาอะไรเนี่ยฮะ
ลูกค้ากูเป็นลูกค้ากับเขามานานแล้วเออยังไงเขาก็ให้เซ็นเชื่อกูดิ
นี่ไม่ใช่บาท2 บาทนะเนี่ยมัน150 บาทเลยนะน้ำนี่ก็อุตส่าห์ให้ฟรีแล้วนะ
ป้าคะเดี๋ยวหนูเอามาคืนพรุ่งนี้ได้ไหมคะหนูขอโทษนะคะ
รอไม่ได้
รอก่อนรอก่อนเชื่อกูยังไง อะไรโชคชะตามันต้องนำพาโชคดีให้กูอยู่แล้วมึงเชื่อกูดิ
อะไรอะเจ๊อ้อยเสียงดังไปหลังร้านเลยเนี่ย
เจ๊ที่ไหนฮะ แหมก็เด็กคนนี้เนี่ยมากินข้าวคลุกกะปินะจานละ150 บาท บอกไม่มีเงิน จะโทรหาพ่อหาแม่ก็บอกว่าไม่มีมือถืออีก
นี่แค่ข้าวจานเดียวเนี่ยนะ โอ้เด็กเขาบางทีเขาลืมเอาเงินมาหรือเปล่า
มือถือก็ไม่ได้เอามาติดต่อพ่อแม่ก็ไม่ได้อย่างนี้เขาเรียกว่ามิจฉาชีพชัดๆ
แบบนี้มันมิตรแท้เลยมึงโหมิตรอะไรมิจฉาชีพมึงไปคิดอะไรบ้าหรือเปล่าโอ้
โตขึ้นก็คงจะเป็น18 มงกุฎเลยมั้งเนี่ย
ก็แน่สิวะถ้ามันไม่เป็นแบบนั้นจะเป็นอะไรได้วะฮะ
แล้วสรุปแล้วเนี่ย กูจะประสบความสำเร็จใช่ไหม
โอ้โห เจ๊งสิ
ไม่เจ๊งหรอกแค่นี้มันไปเจ๊งได้ยังไงโอ้ยมึงบ้าหรือเปล่า
ถ้ามากินฟรีกันทุกคนทุกคนแบบเนี้ย ร้านนี้เจ๊งตายเลย
นี่หนูไม่ได้เอาเงินอะไรมาเลยเหรอ
หนูไม่ได้เอาอะไรมาเลยค่ะ
เอานะ เราเห็นเด็กเขาลำบากใครลำบากมาเราช่วยได้เราก็ช่วยไปเถอะ
นุยังไงก็ต้องรอเป็นตัวประกันไว้ก่อน
เอานะคุณเราก็เคยลำบากมาก่อน ไม่เป็นไรนะหนูถ้าลำบากจริงๆอ่ะข้าวแค่นี้ลุงให้กินฟรี
นี่ลุงพูดจริงป่ะเนี่ยฮะ
ก็จริงอะสิเด็กมาลำบากแบบนี้แค่ข้าวจานเดียวลุงไม่หวงหรอก
ลุงพูดแล้วว่าถ้าใครลำบากมาให้กินฟรี
ใช่ใครลำบากมาลุงให้กินเพราะลุงเคยลำบากมาก่อน
แน่ใจนะลุงลุงอย่ากลับคำพูดนะ
ไม่กล่าวหรอก
ลุงพูดแล้วนะเฮ้ยเพื่อนโทรหาน้องๆดิ
หรอเฮ้ยร้านนี้กูอยู่นี่กินฟรีตาม location เลยรีบมาเลยเออ
บอกไม้หมดเลย
มึงเอาไม้หมดเลยทั้งซอยเลยไม้หมดเลยรีบมานะเออกินฟรีกินฟรี
ลุงอย่ามาเปลี่ยนใจทีหลังนะมากลับคำพูดไม่ได้นะลุงนะ
เออถ้ามันลำบากจริงอะลุงช่วยแหละ
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เอาทางนี้ทางนี้มา
นั่นยกกันมาทั้งซอยทั้งหมู่บ้านเลยเหรอเป็นไงล่ะไอ้ตาเก๋เป็นไงล่ะแกพูดอะไรไป
คงไม่มากินฟรีทั้งหมดหรอกมั้ง
กำลังหิวเลยอ่ะโอ้ยได้เวลาพอดี เอาหม้อด้วยวะ
ก็เขาบอกให้กินฟรีอ่ะ
นี่เอามาแต่ถุง
เอาหม้อใบเล็กมา
เอาลุงยืนทำอะไรอยู่เราขอเมนูหน่อยดิจะได้สั่งอาหารโอ้เมนูหน่อย
โอ้ยพี่แล้วนั่งไหนอะเนี่ย
เอาลุงต่อโต๊ะด้วยดิต่อโต๊ะมากันเยอะ
เออแป๊บหนึ่ง
เอาเก้น
อร่อย
เฮ้ยถ่ายรูปก่อนดิ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปแล้วลงโซเชียลหน่อยโปรโมทร้านหน่อยว่าร้านนี้เจ๋ง
ถ่ายข้าวด้วยนะ
อืม
ตายอดตายอยากมาจากไหนเนี่ยแต่ละคนอะ
เอากิน
กินไข่ด้วยนะ เบอร์สั่งเพิ่มเลยสั่งเพิ่มเลย
เอาสองเลยลุงยังไม่พอ
แจกไข่ไม่เก่งแจกไข่
ลุงหาลุง ลุงหนูเอาเนี่ยอันเนี้ยเอาใบเหลียงอะ กลับบ้านค่ะลุงนี่ ใส่หม้อนะลุง
ใส่หม้อนี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะใส่หม้อเลยลุง เยี่ยมอร่อย
ลุงเอาไอ้ทอดมันนี้ด้วยลุง
ใส่หม้อด้วย
เอาเต็มหม้อเลยนะลุงเต็มหม้อเลย
ทอดมันเต็มหม้อนี้
เออทอดมันเลยลุงอร่อยมากทอดมันร้านลุงอะเด็ด
จัดการ
เองเอาเลย
เอาไข่พะโล้ค่ะลุงนี่
ไข่พะโล้
อุ้ยลุงเมื่อกี้หนูเห็นในถุงในหม้ออ่ะมันมีถุงอ่ะหนูเอาอันนี้ไข่ลูกเขย
เอาไข่ลูกเขยด้วย
ใช่ รบกวนนะลุง
ลุงครับลุงครับ มีปลาสลิดอีกไหมครับ
อ้าวเขากินอยู่ไม่ใช่เหรอ
หมดแล้วครับชิ้นสุดท้ายแล้วครับ
หมดแล้ว เออได้
อุ๊ย
เอาน่ะเธอไปใส่ๆเขาไปเถอะ
นี่มันหม้อเลยนะหม้อเล็กหม้อใหญ่สารพัดหม้อเลยเนี่ยเป็นไงล่ะฮะใจบุญฮะคนไม่มีกินไม่มีตังจ่ายก็ให้กินฟรีคนลำบากมาก็จะช่วยเหลือแล้วเป็นไงพูดพล่อยๆเนี่ยฮะเห็นไหมหาเรื่องใหญ่ซะแล้วเนี่ยแหม เราเองก็จะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วพี่ก็รู้นี่ฮะบ้านก็เอาไปจำนองรถก็เอาไปจำนองแล้วเนี่ยร้านเนี่ยจะเจ๊งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ธนาคารจะมายึดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เลยแหมทำเป็นใจบุญไปได้
เอานานะเขาคงลำบากจริงๆอ่ะถึงมาขออ่ะใส่ๆเขาไปเถอะ
โอ้ยก็จะเจ๊งคราวนี้แหละ
เอานะนะไปใส่เขาไป
ใจบุญไปได้
ใครลำบากมาถ้าช่วยเขาได้ก็ช่วยเขาไปเถอะ
เออจ้าพ่อใจบุญ
กินเลย
นี่แม่งน่ารักจริง
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยป่ะ
ไอ้ครับ
เอาอิ่มกันเลยอ่ะ
อิ่มแล้วพี่
เอองั้นไอ้ลุงเก็บเงินเลย
พี่ ไหนบอกว่ากินฟรีไงเนี่ยโหสั่งอาหารมาตั้งเยอะแล้วเอาเงินไหนจ่ายอ่ะ
โอ้ยกินฟงฟรีไงก็มึงกินฟรีไง มึงจะพูดเยอะนะเอาลุงเก็บเงิน
ก็ลุงบอกแล้วว่าลุงไม่คิดเงินไง
ลุงให้กินฟรี หมดนี่เนี่ยนะ
ก็ลุงบอกไปแล้วว่าถ้าใครลำบากมาลุงให้กินข้าวฟรีไม่คิดเงินเลย
แน่ใจนะลุง
ก็ลุงพูดไปแล้วอ่ะ
งั้นลุงเอานี่ไป
นี่อะไรพ่อหนุ่ม
เอาค่าอาหารไง แต่ผมไม่ได้แค่นี้นะ ลำบากก็ช่วยๆกัน
มันทำไมเยอะขนาดเนี้ย
เอาพวกผมก็กินกันต้องเยอะไอ้นั่นคนเดียวก็กินตั้งเท่าไหร่แล้วแดกทั้งหมู่บ้านแล้วน่ะ
แต่นี่มันเยอะมากเลยนะ
ก็ถือว่า ลำบากมาเราก็ช่วยๆกันไงลุงลุงก็เก็บไปช่วยเหลือคนอื่น ก็เนี่ยผมถือว่าจ่ายค่าอาหารให้น้องโต๊ะข้างๆเขาด้วยแล้วกัน
ขอบใจมากพ่อหนุ่ม ดีลุงก็มีหนี้สินเลยเยอะแยะเลยจะได้ ไปปลดหนี้ปลดสินให้เขาสักทีเนี่ย
พี่ชัด โอ้ยแย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่นี่ดูสิพี่ดูดิคุ้นไหมคุ้นไหมนี่มันภาพอาหารเราชัดๆเลยนะแล้วก็ร้านเราชัดๆเลยพี่มีคนแชร์ร้านอาหารของเราเต็มโซเชียลเลยพี่ดูสิโอ้ยฉันนี่ตื่นเต้นมากเลยทำอะไรไม่ถูกเลยพี่ดูสิโอ้ยนี่ โอ้โห
เฮ้ย นี่ มีแต่คนชมกันเลยเนี่ยก็แชร์กันเป็นโอ้โห
ใช่ นี
เป็นล้านล้านวิ่วเลย
เป็นล้านวิวเลยกดไลค์ทั้งนั้นเลยคอมเมนต์ด้วยนะเจ้าของร้านใจดีด้วยใจบุญด้วยโอ้โหดูสิ
นี่อีกหน่อยคนมาร้านเรากันโอ้โห แชร์เยอะแยะเลยเนี่ย
อ่ะ นั่น เงิน พี่เอาเงินมาจากไหนอะตั้งเยอะตั้งแยะ
นี่ค่าอาหารนี่พ่อหนุ่มเขาจ่ายมาให้เนี่ยค่าอาหารพวกเนี้ย
ค่าอาหาร ทั้งหมดนี่5,000เองนะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาให้มาอย่างเงี้ย
จ้าขอบคุณพี่
เห็นเงินแล้วนิสัยเปลี่ยนเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่เราจะได้เงินไปปลดหนี้ปลดสินแล้วว่ะพี่ เป็นเพราะพี่ใจบุญนี่เองเนาะขอบคุณพี่มากเลยนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะกินต่อได้เลยนะคะนี่ยังไม่หมดเลยค่ะ
เห็นเงินแล้วเปลี่ยนสีเลยนะ
แหม พี่ก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอให้เจริญเจริญนะคะ
เห็นไหมเวลาที่คนเขาลำบากอ่ะเราช่วยเหลือเขา ตอนเราลำบากก็มีคนมาช่วยเหลือเราแบบนี้แหละ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอัด ว่าแต่มึงให้ตังค์ลุงเขาเยอะขนาดเนี้ยมึงจะไม่เดือดร้อนเหรอวะโปรเจกต์มึงก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยแล้วบริษัทมึงก็ยิ่งแย่ๆอยู่อ่ะมึงจะทำยังไงเนี่ย
เออไม่เป็นไรหรอกนิดๆหน่อยๆคนเขาเดือดร้อนกว่าเราก็ช่วยเขาไป
มึงให้เขาเป็นปึ้งขนาดนั้นเนี่ยนะนิดหน่อยตรงไหนวะ
ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะคุณลุงโปรเจกต์ที่คุณลุงต้องการอ่ะเดี๋ยวหนูเซ็นสัญญาให้เอง
แล้วหนูเป็นใครอ่ะ
ที่จริงแล้วหนูเป็นประธานบริษัท
ลามเป็นเด็กแล้วอ่ะ
บอกแล้ว
พฤติกรรมเลียนแบบ
เอานะมึงอย่าเพิ่งหัวร้อนเลยแดกพริกก่อน เอาแต่ว่าเรื่องของมึงเหอะ
แป๊บหนึ่งได้ไหม
ทำไม
กูเผ็ด
บริษัทมึงเป็นไงบ้างวะ
บริษัทกูเหรอ ขอน้ำกูก่อนได้ไหม
ทำไม
กูเผ็ด
ต่อดิต่อเลย
โตขึ้นก็คงจะเป็น18มงกุฎเลยมั้งเนี่ย
เพชรล้วนๆบนมงกุฎอะ
ครับ
ไปกิน
หิวจริงอะ
อีกลูกนึงไปเลยตามเลย
แดกไข่ไม่เก่งใจไข่ ลืมตาเปอร์หน่อยลืมตาเปอร์ งึกงึก โอ้ จ่ายตอนวุ่นวายก่อนดิ